Chili one chili pepper two three four five five chili นะคะหาพริกหาเม็ดเผ็ดๆน้ำตาลน้องแม่สิใส่ไปเลย ชูรสน้องแม่ก็สิใส่ไปเลยค่ะ อายิโนโมโตะนะคะ หนึ่งช้อน นะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้าด้วยค่ะ น้ำปลาร้าเนี่ยถ้าพี่สีใหญ่นิดนึงนะคะน้องแม่ก็สิกะใส่เอาเด้อค่ะไม่มีไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนน้ำปลาร้า ผู้ใดมักแสบหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เออแล้วก็ น้องแม่มีน้ำมะขามโอ้ยไก่บด จะได้ให้เบิ่งน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะนะ มันก็ไก่บดเนาะเห็นว่าก็ได้ อ่า แล้วก็จะใส่หนึ่งช้อน ครึ่งนะคะหนึ่งทัพพีครึ่งนะคะเนาะ นั่นละ แล้วน้องแม่ก็สิปั่นเลยค่ะเอากลับมาเนี่ยค่ะมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้เนาะอันนี้พวก มะนาว มะเขือเทศเนี่ยน้องแม่สิใส่ที่หลังเนาะค่ะแล้วเราก็หรือไม่กับผู้ใดบ่มีน้ำปลาร้าเนาะค่ะจะเป็นปลาร้าตัวนี้ค่ะเดี๋ยว ปลาร้าครีมค่ะปลาร้าครีม ปลาร้าครีมเห็นไหม แม่จะกินปลาร้าค่ะ หั่นใส่ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วแต่เฮาเนาะแล้วแต่เฮาที่สิเอาซ้ำใดนะ เนี่ยน้องแม่ก็สิใส่ประมาณนี้แต่ว่าพวกที่บ่มีอัน ที่ว่าอยากได้แบบในส่วนหลายๆเฮ็ดเป็นยำก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า นะใส่น้ำกระเทียมดองก็ได้ค่ะผู้ใดมักเนาะเนี่ยน้องแม่สิใส่น้องแม่มากินมะเขือเทศเนาะ เอ่อขอใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มาต่อพี่น้องจ้า น้องแม่ได้แล้วแมันบ่ แต่ว่าเฮาชิมมันก่อนนะคะ อันหรือไม่ก็พี่น้องเอาใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยเฮามาเติมน้ำปลาที่หลังเพราะว่าเฮามี เฮามีอัน เอ่อน้ำปลาร้าใส่ไปแล้วเนาะค่ะแล้วแม่ก็สิเทใส่ได้เลยหรือไม่ เฮ็ดส่วนหลายๆเนาะค่ะ เห็นบ่พี่น้องแต่มันก็น่ากินมากมากเลยแหละก็ขยำเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเฮามีหยังก็ใส่ไปเด้อค่ะ อยากใส่หยังก็ใส่เด้อค่ะเด้อ เฮ้ยแซ่บ รสชาตินี่ได้กลิ่นหอมขนาดพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ เดี๋ยวน้าแม่ขอชิม จะได้ใส่น้ำปลาได้เนาะค่ะเนาะ ชิมน้ำมันก่อนนะ ชิมน้ำ โอ้ย โอเคเลยค่ะ ขอใส่น้ำปลานิดนึงนะแม่ <coughs> น้ำปลา มักหน้ามันน้องแม่พอใส่แล้วเด้อค่ะประมาณน้องแม่ใส่น้ำมะขามเปียกแล้วเนาะโอ้ยโอเคเลยค่ะพี่น้องจ้ะ ก็เป็นเอ็นอันเซตสินแล้วเนาะค่ะไปะเฮาไปกินกันเลยมาพี่น้องจ้าตักใส่จานน้องแม่ก็สิจัดเลย นอกจากจานไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ พี่น้องจ๋า เทเลยไหมเทบึบเลยเนาะเทบึบเลย โอเคปะคะ ใส่ไปในนี้ โอเคปะคะ อ่ะหมุนให้หมุนให้อ่ะอ่ะเอา กล่องน้ำแมว จะมีอีหยังใส่ก็ใส่ไปด้วยค่ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะมานี่ล่ะนี่นี่นี่มาเลยมาเลยมาเลยค่ะกินได้เลยนะคะ ส้มตำ แบบไม่มีครกแล้วก็อร่อยได้เนาะพี่น้องจ้ามา อืม เอามาให้อย่าง ไม่ปูอัดน้ำค่ะแก้เผ็ด อืม อืม ส้มตำแบบไม่มีครก ไม่มา มันนานเลย Papaya. Papaya salad. I have two from uh, sauce, papaya salad sauce. I have also, and then uh, you can make, so it's yummy. How to make, I have for you, my friend. มามา ให้ทุกคนเบิ่งว่าสิบ่ใส่มือหยิบเดี๋ยวนี้เห็นบ่พี่น้องอดบ่ได้อดบ่ได้ มา เห็นแม่ต่อยกินเมื่อวานโอ้ยน้ำลายแตก นะคะ แม่ต่อยนะคะช่อง เอ่อกุมภา Channel สิบสี่นะคะ นั่งกินเป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บขอบคุณนะคะสูตรน้ำ แซ่บแซ่บ อืม แล้วแม่จะใส่แครอทนั่น มือนี่ก็ล้างแล้วล่ะค่ะ มาล้างมาได้ค่ะ Nang Mew เจ็บ แต่ว่า พอที่บ่ใส่มือหยิบมันก็อดบ่ได้นะ อืม สองมือหยุม เห็นไหม กินเมื่อแล้วลืมบอกผักอีหยังมันติดปักซอย ผักกวางตุ้งบ้านเพื่อนน่ะผักกวางตุ้งต้นใหญ่ๆอ่ะพี่น้องจ้า ลืมบอกลืมบอก ขอโทษค่ะ สองมือสองนี่เนาะสองมือสองหมายหยุม อืม เห็นบ่ แซ่บ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ Nang Mew เนี่ย สวัสดีค่ะรักและคิดถึงทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย